ลึกซึ้ง กรณ์ ศรีริต้า เปิดความหมายรองเท้าคู่จิ๋วส่งถึงคุณยายบนสวรรค์ ยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องกวินท์ทายาทหมื่นล้าน ลูกชายของกรณ์ ณรงค์เดชและคุณแม่ศรีริต้า เจนเซ่นที่ล่าสุด เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องกวินท์ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของกรณ์นั้นก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมแคปชั่นระบุว่า Happy Birthday กวินท์ลูกรัก จากวันนั้นถึงวันนี้เวลาผ่านไปไวมาก รองเท้าคู่สีส้มคู่นี้คือรองเท้าที่คุณย่า คุณหญิงพรทิพย์ซื้อไว้ให้พี่ ณภัทรณรงค์เดชตอนพี่ภัทรเกิด ตอนพ่อกับแม่รู้กำลังตั้งท้องน้องกวินท์ รูปสองคือตอนที่ริต้าท้องกวินท์ได้ประมาณสามเดือน พ่อเลยเอารองเท้าคู่นี้มาถ่ายเพื่อเป็นความหมายว่าย่างก้าวแรกของลูกจะมีคุณย่าคอยดูแลอยู่จากบนสวรรค์ และวันนี้ลูกก็เริ่มยืนได้เองในรองเท้าคู่นี้จากคุณย่าแล้ว เชื่อว่าในทุกๆก้าวในชีวิตลูก คุณย่าจะคอยดูแลปกปักรักษาลูกตลอด ขอบคุณลูกที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตพ่อให้มีความสุข และขอขอบคุณภรรยาสุดที่รักศรีริต้าสำหรับของขวัญที่วิเศษที่สุด Happy Birthday my dearest son love you ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะน้องกวิน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ